คุณบิดแล้วงั้นผมยอม
เอาเลย
อ๋อหมดละ
30
นี่ไง
50ก็มา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพิร์ด
ทางนี้สิ
อุ้ยนี่เหรอพี่อา
อื ม
มาจ้ามาเล่นเกมกับ Bill Please กัน ในฐานะที่คุณมาเยือนร้านอาหารเราคุณต้องเช็คบิลออกจากร้านเราไปนะจ๊ะด้วยการเล่นเกมซึ่งเกมของเราเป็นเกมสามัญประจำรายการของเราคือ BITCAST แต่เกมของเราจะมีกติกาเป็นไงไปดูกติกากันเลยจ้า กลับมาแล้วจ้า
โอ้
ชอบตรง
editor ตาแตกไปแล้วตอนนี้เว้นไม่ถูกวักตรงไหน
เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะให้ แต่ละฝั่งเลือกว่าใครเป็นคนบิดและใครเป็นคนตอบในหมวดนั้น
แบ่ง ใช่ซึ่งเมื่อกี้ก่อนที่เราจะถ่ายเรามีการแบ่งทีมกันแล้ว
ใช่
ก็คือเพิร์ลกับพีคคู่กันแล้วก็เพิร์ธคู่กับพี่ตั้ม
เพราะฉะนั้นน้องเนยจะเป็นกรรมการในวันนี้นั่นเองนะจ๊ะ
โอเค ใช่ ซึ่งก่อนจะเริ่มเล่นใครจะเป็นคนตอบใครจะเป็นคนบิดของแต่ละทีมอ่ะ
ผมบิดนี่ตอบ
โอเคนี่ชัดเจนจบบ้านนี้
เอาละอ่ะ เพิร์ลจะให้พี่บิดก่อนหรือจะให้พี่ตอบก่อน
ให้พี่บิดก่อน
อ่ะโอเคงั้นเพิร์ลเป็นคนตอบ
โอเค ใช่ก็จะเป็นเพิร์ลกับเพิร์ธแข่งกันรอบนี้
เพราะฉะนั้นหมวดแรก
อ่ะ หมวดหมู่
มาเลยจ้าหมวดไทยสตรีทฟู้ด
ไทยสตรีทฟู้ด
ไทยสตรีทฟู้ด
ภายใน1 นาทีคิดว่าเพื่อนของเราในทีมของเราจะตอบได้กี่คำอ่ะเริ่มบิดได้เลยอ่ะฝั่งนี้ก่อน
อ่ะบัฟหน่อยบัฟหน่อย
ฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้ก่อน
คุณยังไง
มาได้เรื่อยๆมา
เติบโตมาทั่วประเทศไทยใช่ป่ะ
สตรีทฟู้ดนี่
เติบโตมาทั่วประเทศไทย
แต่เราโตเยาวราชดิ
คำหมด
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ่ะเริ่มเลยอ่ะฝั่งนี้บิดก่อนเลยคิดว่า1
ฝั่งนี้บิดก่อน
เดี๋ยว
นาทีได้กี่คำ
ลอดช่องนี้ใช่สตรีทฟู้ดไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอคะ
ใช่มันก็คืออาหารเราไม่ได้กำหนดนี่ว่าเป็นของคาวของหวาน
ที่อยู่บนถนนน่ะได้
ใช่
เอามา
หมด
รถเข็นนะอ่ะคิดภาพรถเข็น
รถเข็นเลย
งั้นผมปิดก่อนนะ
รถเข็นขายได้กี่อย่าง
มา กดถ้าบิดต้องกด
อ่ะ ทางนี้สิ
อุ้ยนี่เหรอพี่
ตลกเกินไปแล้วพ่อคุณ
เท่าไหร่คิดว่า
มา
ดอกนี้ได้ปะ
เพร์ลจะได้เท่าไหร่
ได้ดีได้
ไม่คิดว่าเพร์ลจะตอบได้เท่าไหร่
อ่ะกี่คำ
กี่คำ
เซฟนิดนึง
อาหารกี่อย่าง
ห้า
อ่ะห้า
ห้า
เดี๋ยวเขาจะบิดไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะบิดไปเรื่อยๆ
ใช่
ห้าไปก่อนไง
7ให้เพิร์ด
10
นี่
โอ
บัฟเลย
้
บัฟละ
11ให้เพิร์ด
บัฟละ
ก็ยังได้อยู่
5
15
โอ้
50
อ๋อ
17ให้เพิร์ด
ซึ่งเราจะเป็นคนไทยดีเด่นแล้วนะถ้าเรา
คนไทยดี
ใช่ถูก
ตอบได้
เด่น
ต้อง
ต้องคน
การท่องเที่ยวจะเข้าแล้ว
25
โอ้25
อุ้ย บ้านนี้บิดแรงมาก
20
เดี๋ยวเราบิดไปเยอะก่อนให้เขา
5.5
อ่ะ26อ่ะให้เพิร์ด
เออเออ
ตามไป
30
นี
30โอ้โห
่ ภายใน1 นาทีขอย้ำ1 นาทีมี 60 วิ
1 นาทีนะ
เฮ้ยมีแค่1 นาทีเองเหรอ
1 นาที
ใช่หนึ่งนาที
มันไม่ได้เพิ่มตามจำนวนที่ได้เยอะขึ้นเหรอ
ไม่ไม่หนึ่งนาที
ไม่ 1 นาที
หนึ่งนาทีมี60วิ
เพราะฉะนั้นต้องตอบภายใน2 วิต้องได้
2 วิต้องได้หนึ่ง
ให้เขาด้วยให้เขาด้วย
1อัน
อย่าง
ผมมาคิดว่าผมจะตอบวิและคำตอบเลย
อ่ะงั้น
ไม่ให้เขาไปด้วยเชื่อผมเขาไม่ได้หรอก
เออ
เธอคุณบิดแล้วคุณบิดแล้วงั้นผมยอม
เราชอบมากเอาเลย
อ๋ออดละ
30
เดี๋ยว
30พี่อยากเห็น
ทำไมเมื่อกี้ยังแข่งกันอยู่เลย
ไทยพอเห็นกติกาแล้วว่าเอ้ยมันแค่1นาทีก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาจะมีความไหวพริบ
เออ
ทำได้
ขนาดไหนกันเชียว
มี ขนาดไหนกันเชียวขนาดไหนกัน
ทำได้
กันเชียว
เชียว
ไทยสตรีทฟู้ด30อย่างของเพิร์ล
ของเพร์ลใน1นาทีจับทีมงานจับเวลา
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
ไม่ได้เลย
นึกก่อนได้ไหม
อ่ะให้เวลา5วิอ่ะ 5
ช่วย
กูไล่ไปเลยร้านอาหารตาม
4 3
สามย่านอ่ะ
ตอบ 1 นาทีแต่คิด1
สามย่าน
2 1
ชั่วโมง
บรรทัดทอง
ชั่วโมง
ต้องเริ่มละ
เยาวราช
2 1 ไป
ไป
ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ซูชิ
ฮะไม่ได้ไทยสตรีทฟู้ด
ไทยไทยไทย
หม่าล่า
ไม่ได้มาล่า
ลูกชิ้น ข้าวขาหมู
ลูกชิ้น ข้าวขาหมูห้า
ผัดไทย
ผัดไทย
หอยทอด
หอยทอด
จ้อ
จอ
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
ขนมจีบซาลาเปา
นี่คือจีนล้วนเลยนะเนี่ย
ไก่ทอดไก่ย่าง
เออ
ไก่ทอดไก่ย่าง
ไก่ปิ้ง
อีก
ไก่ปิ้งหมูปิ้งหมู
หมูปิ้ง หมูย่างหมูหัน
เออ
หมูหัน16
หมูเต๊ะ
หมูเต๊ะ
ได้อีก
ช่วยด้วยดิ
เร็วเร็วเร็ว
ของหวานของหวาน
ไม่ได้
เร็ว
ของหวาน
ไม่ได้
ข้าวหลาม
ข้าวโคตรข้าวหลาม
ลอดช่อง
ลอดช่อง
เออ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
กล้วยบดชี
เออ
กล้วยบวชชี
บัวลอย
เออ
บัวลอย
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่าง
ส้มตำ
ส้มตำ
ลาบ
ลาบ
หก
หมูทอด
หมูทอด
ห้า
ไข่เจียวไข่
ไข่เจียว
สี่
ดาว
ไข่ดาว
ไข่ต้ม
สาม
ไข่ต้ม
ไปไปไปเผื่อๆไว้ก่อน
มีอีกหนึ่ง
ไข่ตุ๋น
โอเคได้30
ถึงเหรอ
ถึง 30
โอเค
ผมมือฮะ
เอาจริงๆนะถามว่าให้ซูชิ
ซูชิยัง
ขอ
หมาล่า
ติดอยู่ในใจหม่าล่า
declare ซูชิ
ไข่ดาว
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 ไข่ดาวเดินเดินไม่เจอ
ไข่ดาวซื้อเป็นแยกเลย
เดินไม่เจอ
คือเรา
ชอบเดินไม่เห็นเจอเลย
ข้าวราดแกง ข้าวราดแกง
หม่าล่า
เออ
สตรีทฟู้ด
หม่าล่า
อันนี้คือ declare แต่ว่าอ่ะให้เพราะว่าเขาตอบเกินอื่นๆมาอีกมากมายอ่ะโอเคได้ไปให้เพร์ลให้พีคไป1คะแนน
เออเอออ่ะ เออ
คุณไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
อืม
ต่อไป
เขาบอกห้ามช่วย
ห้ามช่วยห้ามช่วยอันนี้ถูกต้องแล้ว
หมวดที่ 2 เพร์ลต้องเป็นคนบิดให้พี่และเพร์ลต้องเป็นคนบิดให้พี
ใช่ เพอต้องบิดให้พีค
ผมมั่นใจมาก
คในการตอบ
โอเค
เออ
ว่า
อ่ะ
ได้
ได้
หมวดที่สองมาจ้ะ
หมวดที่ 2 คือสิ่งที่มีลักษณะใสคน
เอาง่าย
9
เออ
ยอมเลยยอมเลย
อ่ะเพิร์ล
ยอมเลย
ใจเย็นใจเย็นเราพี่
ยอมเลยยอมเลย
ให้มันดูมีการแข่งขันหน่อยตอนนี้เออ
18
โอ้โห18
นี่
สู้ไหมล่ะ
ถ้าใส่ติดฟิล์มยังนับว่าใส่อยู่ไหมคะ
ใส่ติดฟิล์มอ่ะนับ
อ่ะนับ
ก็ยังให้ว่าใส่อยู่
23
โอ้
ถามเดียว
โหเพิร์ดลักษณะใสเลยนะหนูอ่ะ23 23
อ่ะ 23อ่ะบ้านนี้บ้านนี้ว่าไง
24
เฮ้ยบัฟหน่อย
เออ เออเอาไปเลย
บัฟหน่อย
25
อ่ะ25
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวให้เขาเล่นบ้างดิ
เขาเล่นเขาเล่น
อ่ะอันนี้เป็นสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะบิดให้พี่อีกไหม เขา25
เพิร์ดมั่นใจในตัวพี่มากๆก็จบ25ได้ไหมคะ
อ่า จบ25ได้
จบ25
โอเค
อ้าว
อ่ะงั้นก็จบ25
ก็จบ25คุณ
ฝั่งนี้ก็ต้องตอบ
ตอบ25อย่าง
สบาย
ใน1นาที
ใน1 นาที
เฉพาะจบได้ไหมคะ จบได้ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้น
ของที่มี
ลักษณะใส
25 อย่าง
visual ของพีค
เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
25 อย่าง
ได้ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ก่อนจะเล่นนะของที่มีลักษณะใส
เออ
อันนี้ประชามติร่วมกัน
เออ
เอาแบบพื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนนึกออกว่า อ๋อ อันนี้ใส
อันนี้ใสนะ
อย่างนี้นะ
โอเค
คุณตอบไปก่อน
เออได้ challenge ได้ challenge ได้
คุณตอบไปก่อนเดี๋ยวผมช่วยมันใส่
ได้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 
ชอบ
เหตุผลให้หาจากตรงนี้
อ๋อ
ผมตอบเดี๋ยวหาเหตุผล
อ่ะ ให้เวลานึกเมื่อกี้นี้5 4 3 2 1 ไป
พีคเพิร์ลเพิร์ด
เอาเป็นใส
เป็นคนใส
อ๋อ อ๋อ
ต่อต่อต่อสามละสามละ
ๆขวดน้ำพลาสติก
อ่า
ขวดแก้ว
อืม
กระจก
อืม
กระจกแบบใส
อืม
กระจกรถ
อืม
ฟิล์มโทรศัพท์
อืม
แบบใส ฟิล์มโทรศัพท์แบบด้าน
อืม
ฟิล์มแบบยืดหยุ่นได้
อืม
มี
ไม้บรรทัด
อืม
แว่นตา
12ละ
น้ำแข็ง
อืม
น้ำแข็งบด น้ำแข็งหลอด
อืม
15ละ
น้ำแข็งกลม
อืม
ๆ หลังคา
อืม
หลายอย่าง
ประตู
อืม
แจกัน แก้วน้ำ
อืม
ชาม ถ้วย จาน
อืม
ช้อนพลาสติก
อืม
ส้อมพลาสติก
อืม25ละ
โอ้ไปเลย
ยัง20 29อยู่เหลืออีก
กับกระเบื้อง
อ่า
เลนกล้อง
อ่า
เลน35 เลน70
อ่าฮะ
โอ้โหบอก
เลน200
ด้วย
อ่าเหลือหนึ่งอัน
เฮ้ยผมนับไป 30 แล้วเนี่ย
อ่ะทีมงานนับได้เท่าไหร่ เมื่อกี้นับได้เท่าไหร่
24
24
24 อัน
เฮ้ย
ขาด
ฝั่งเราได้หนึ่งคะแนน
ขาดอีกหนึ่งงานฝั่งนู้นได้
แม่
เราได้
แต่ฉันชอบมาก อันแรกที่เปิดมา 3 อันอะใสจริง แต่ใส่ด้วยแบบบุคลิกตัวตนข้าง
ใช่
เป็นคนใสๆเขาขยายแล้วไงเออ
ในเป็นคนใสๆ ชอบมากลักษณะใส
โอ้ยสงสัยอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งอะ
ฟิล์มยืดหยุ่นคืออะไร
ฟิล์มอ๋อนี่ไงฟิล์มแบบบิด hydrogel แบบฟิล์ม
hydrogel ปะ
ใช่ใช่
แบบโค้งงอ
hydrogel hydrogel
เนี่ย
เออฟิล์ม hydrogel
อ๋อเป็นงั้นไปโอเค
ชอบมากว่าโอ้ขอแย้งอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
hydrogel
แค่อย่างเดียว
แต่เราได้คะแนนนะเพิร์ธ
ไม่แย้งละ
เอาไม่แย้งแล้วโอเค
เออโอเคอ่ะตอนนี้เสมอกันอยู่ 1-1
แย้งแล้ว 1-1อ่ะต่อไปหมวดที่3ของเล่นสมัยเด็ก
โอ้ยสบายเลย
โอ้ย
อุ้ยเอาล่ะเท่ากันปะ
ให้ฝั่งเราที่ขโมยคะแนนเขาได้บิดก่อนอ่ะ
เด็กเราเท่ากันไหมนะ
ที่จะบิดให้เพิร์ธ5อ่ะเอาเบาๆ
อ่ะ
15
พีค อ่ะ
อ่ะกด
15
โอ้โห
15 ของเล่นสมัยเด็กเยอะแยะ
ไหวไหม
คิดดูการ์ตูนไปเล่นแล้วเอา
16 อ่ะ 16
อ่ะ
19
โอ้
เยอะของเล่นอ่ะ
20อ่ะสำหรับเพิร์ธ
บ้านหนุนบิด safe มากบ้านนี้คือไปไกลละ
24
โอ้โห
นี่เห็นไหม อีกได้อีก
อ่ะ25อ่ะ <laughs> ชอบตรง ยิ้ม
ไป
ยิ้ม
ยอม
เอ
เอ้
ยมา
อ ของเล่นสมัยเด็กของเพิร์ด25 อย่างภายใน1นาทีอ่ะให้เพิร์ดคิดก่อน5วิอ่ะ
25 อย่าง
5 4 3
3 2
เออเร็วจังอ่ะ
2 1 เริ่ม
1
เร็ว
เอายังคะ
อ่ะเริ่มเลย
ไหมพรมตุ๊กตาบาร์บี้ใบไม้ ลูกแก้ว บล็อกไม้ลูกข่างโซ่พลาสติก เกมเศรษฐี อะไรอ่ะ
มีอีกมีอีก
ใบไม้อะ
ใบไม้เล่นยังไง
ดิน ดินเล่นดินเล่นดินเล่นอะไร
ดินอ่ะดินดินอ่ะดิน
ผ้าห่ม
อ่ะผ้าห่มอ่ะ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวอ่ะ
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าอ่ะ
ชอบอยู่กับผ้ามากตอนเด็กๆอ่ะ
ถ้วยพลาสติก
อ่ะถ้วยพลาสติกอ่ะ
เออ
ของเล่นทำอาหาร
อ่า
ชุดอุปกรณ์หมอ
อ่ะชุดทำอาหารอ่ะชุดทำอาหารอ่ะ
เออ
แคชเชียร์
อ่ะหมออ่ะแคชเชียร์
อ่ะหมอแคชเชียร์
แบงกาโม
อ่ะ แบงก์กาโมอ่ะ
เออเออ
หมากฝรั่ง
มา ฝรั่ง
เราเล่นมา
อ่ะมาฝรั่ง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 
เอายืดเหรอ
หวี
หว
หวี
ี
ไดร์เป่าผม
ได้ป่ะผม
เครียดแล้วเนี่ยโอ๊ยคิดไม่ออกเสื้อยืด
โอ้ย
เฮ้
21 อย่าง
ย 21อ่ะก็ทำได้ดีก็ทำได้ดี
21 อ่ะถือว่าเก่งอ่ะ
ให้
เอ้ย
เพราะเราชนะ
ชนะละ
ไม่
อยู่แล้ว
อ๋อก็งงว่าให้อะไรอ๋อไม่เกี่ยวฝั่งนี้ได้อยู่แล้ว
ให้อ๋อชนะอยู่แล้วอ่ะได้ไปเลยอ่ะเพิร์ลกับพีได้ไปอีก2 คะแน
2 คะแน
น
น
ต่อไปหมวดที่4ชื่อวิชาเรียนประถมมัธยม
อ่า
ผมยอม
ระลึกเลยระลึกเลยอันนี้
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเพิ
เฮ้ยแต่คุณได้นี่
อันนี้ต้องพีคเป็นคน
ร์ลต้องเพิร์ล
เธอต้องบิดให้
บิด
ใช
พี่
เอ้ย่ไม่ใช่
โตเป็นคนบิด
เพิร์ลเป็นคนบิดพีคเป็นคนตอบ
เพิร์ลบิดให้พีค แล้วเพิร์ลเป็นคนบิดให้พี่
เริ่ม
1
7
โอ้โหข้าม
เออ นี่เขานี่
ตันละ
โอ้ข้าม
เออ
ตันละ 7 ตันละ
โอ้ข้ามเลยอ่ะ1 แล้ว7เลยอ่ะเพิร์ล
เจ็ด เจ็ดคาบไง
เจ็ดนี่คือหมดวันหนึ่งวัน
7อ๋อ 7
เออ
ใช่ใช่
เจ็ดคาบ
เจ็ดเจ็ดคาบไงเออ
ตันค่าพอดี
อะไรอย่างเงี้ย
8
เยอะเอาจริงมันมีเยอะอยู่
9
อืม
10
นี่
11
เออ
12
ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น
ทีละหนึ่งเอง
13
อืม
มี
แล้วแต่คุณเลย
มปลายขึ้นมาก็เยอะแยะแล้ว
อืม
15
เออ
ห้าได้อยู่เนาะ มันนึกไม่ออกถึง25มันแย่นะ16
เออ
17นี่คือแบบเกียรตินิยมแล้วอะ17
17เออเกียรตินิยมแล้วเอามา
ชอบ 17นี่เกียรตินิยมแล้ว
17ละ
คุณอยากเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
ก็มาเลยก็มาเลย เออชอบคุณอยากเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเช็ค
อ่า
18
โอเค
นี่
ยอม
โอ้ยโอ้ยเอาละ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาล่ะ
พีค
พี่อยากเห็นวิชาในชั้นประถมและมัธยมของพีคจำนวน
18
18 อย่าง
เออภายในหนึ่ง
ภายใน1 นาที
อ่ะให้เวลาคิดเหมือนกัน
เอาตารางเรียนปะ
5 4 3
ช้าจังอะ
2 1ให้เราคิดไป
ไป
ภาษาไทยหลักการใช้
อืม
ภาษาไทยวรรณคดี
โอ้โห
ภาษาอังกฤษพื้นฐานภาษาอังกฤษเพิ่มเติม
อ่า อ่าฮะ
คณิตศาสตร์พื้นฐานคณิตเพิ่มเติม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ศิลปะ
อ่า
พละ
อ่าฮะ
สุขศึกษา
อ่าฮะ
วิทยาศาสตร์พื้นฐาน
อืม
วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
อ่าฮะ
ดนตรีสากล
อ่าฮะ
ดนตรีไทย
อ่าฮะ
นาฏศิลป์
อ่าฮะ
โขน
อือหือ
วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ English for speaking
เออ
ชมรม
อ่า
แนะแนว
อ่า
ครบแล้วนะเนี่ย
ครบแล้ว
การงานอาชีพ
เก่งมาก อันนี้ออกแนวเป็นโรงเรียนไบลิงกัว
ไบลิงกัวและชอบมากคำสร้อยทุกอย่างพื้นฐานและเพิ่มเติม
ใช่
และภาษาอังกฤษ
ใช่
เป็นคำสร้อยซึ่งถามว่าเราห้ามไหม
ใช่ คือวิทย์เนี่ยได้ไปสามละ
เออ
วิทย์หลัก
วิทย์หลักวิทย์เพิ่ม
วิทย์อิง
และภาษาไทยเมื่อกี้นี้มีภาษาไทยหลักการใช้และภาษาไทยวรรณคดี
แล้วโรงเรียนนี้ค่อนข้างให้คุณค่ากับศิลปะ
ใช่
แยกหมดเลย
แยกหมดเลยโขนแยกเป็นนาฏศิลป์
ก็แยก เออ แยกแยกเออ
ซึ่งที่จริงถามว่าไม่กติกาเราไม่ได้มีบอกว่าซ้ำมาซ้ำไม่ได้ โอเค ได้ไปเลยอีก3คะแนน
เก่งมาก
ที่จริงเขาชนะแล้ว
โรงเรียนนี้ละเอียดมากชอบมาก
ชอบ
ละเอียด
ที่จริงตัวของพีคกับเพิร์ลชนะแล้ว แต่ขอเล่นหมวดสุดท้าย
โอเค
ได้ไหม
ได้
อ่ะมาหมวดสุดท้าย
ได้
ดูซิว่าเขาจะ 4-1 ไหมหรือยังไง สิ่งที่ผมเจอได้ตามท้องถนน
สนิทกันเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเพิร์ลบอกโอ้สนิทกันเลยอะ
ใคร
เนี่ยขอ
พี่ก็เตรียมบิดเลยสนิทกันเลย
เอาจริงๆอ่ะพี่จะบิดให้เพิร์ลตอบครั้งนี้ อยากรู้ว่า
เพิร์ลต้องตอบ
เออเพิร์ลต้องตอบสิ่งนี้อ่ะอีกฝั่งหนึ่งอยากให้ใครบิด ในหมวดนี้
คุณเล่นไปเลยผมบิดให้ เมื่อกี้ผมเยอะเหมือนกันตื้อแล้วตอนนี้ วิชาตอนนี้เริ่มเบลอแล้ว
ปวดหัวเลย
วิชาตีกันหมดเลย
ตอนนี้อยากกลับไปเรียนละ
อ่ะโอเคตัว เพิร์ลจะเป็นคนตอบพีจะเป็นคนตอบส่วนพี่กับพีจะเป็นคนบิดนะจ๊ะ
ใครนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ถูกเมื่อกี้
ไม่ถูกเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอ
แต่ไม่เป็นไรเข้าใจ
เพิร์ลกับเพิร์ดโอเคถูก
เพร์ลเออเพร์ลกับเพิร์ด
โอเคอ่ะโอเคโอเคโอเค เห็นไหมล่ะสติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแต่วิชาอ่ะโอเค
อ่ะมา เริ่มเลย
เริ่มเลยงั้น
สิ่งที่พบเจอได้ตามท้องถนนพี่ตั้มเอาเท่าไหร่
เพิร์ดไปสัก9ไปอ่ะมงคลอ่ะ
20
โอ้โห่
นี
ยังไง
ทะลุไป11
ยังไง
50ก็มาเหอะ
เออ
โอ้ยเอานี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพิร์ด
พี่อย่าไปยอมนะจนถึง50อ่ะ
เอาจริงๆสถิติของเกมเนี่ยที่เคยทำอ่ะมีคนทำได้45 คำ
จริงป่ะ
ใช่
1 นาทีนะ
ใน 1นาที45 คำสถิติ
แรปเลย
เฮ้ย
สูงสุดแต่แรปเลยนะ rap is now เลยอ่ะ
ใช่พูดไปเรื่อยเลยอะ
อ่ะงั้น
แต่ว่ามั่นใจเพิร์ททำได้
40ไปเลย
โอ้
เออ
29
No
ไปอีกอะ
no no ชม no
35
โอ
นี้่
ย
6 อย่างเองท้องถนนมีเรื่องเยอะ
เอาละมันใกล้ละ มันใกล้เลขที่เพิร์ทต้องการละ
มันใกล้ 36
อย่างนี้คืออะไรนะ
นี่คืออะไร
คือไปต่อ
อ่า38
อุ้ย
ไปไปไป
39อะ
สถิติมีไว้ทำลาย
เออ
44
โอ้ยเอาละแต่
โอ้
maxi เกือบจะ maximum ของเรา
ไป
จุด 44.45อะ
ไม่ได้
46ไปเลยจะได้เลยไง
45 45อะ maximum ของรายการสุดคือ45ที่ตอบมาได้
คุณอยากเล่นปะล่ะหรือหักให้น้องเล่น โอเค ยอม
เอ้ย
เออ45
45
สิ่งของที่เจอได้ตามท้องถนนสิ่งที่เจอ
สิ่งของเหรอคะ
เจอได้ตามท้องถนนสิ่ง
ได้ตามท้องถนน อะไรก็ได้ everything เอออะ
อะไรก็ได้ที่เห็นได้ตามท้องถนน
เออ45 อย่างภายใน1 นาที
45 อย่างในมุมของเพิร์ธ
ได้เลย
อ่ะได้เลย
เออ
เออ
5 4 3 2 1 ไป
รถยนต์รถจักรยานยนต์ไฟจราจรตำรวจนักเรียนครูโรงรับจำนำโรงพยาบาล บ้าน ถนน เส้นปะถนนตอม่อตู้ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ไทย อะไรอีกวะห้างสรรพสินค้าแม่น้ำสะพาน เสาไฟ
เร็วเร็วเร็ว
ตะเกียง เซเว่นร้านสะดวกซื้อ รั้วบ้าน ดิน ต้นไม้กิ่งไม้ ลำต้น
ลาก โอเค
เอาไปต่อ
กระดาษ
กระดาษ
เออ
ใบปลิว
เออ
เก๊กฮวย
เออ
แก้วน้ำโต๊ะเก้าอี้ม้านั่ง
เออ
พรม พื้น ล้อรถ แม็ก
กระจังหน้า
พวงมาลัยกระจังหน้าไฟหน้ารถ
ได้เยอะเลยได้เยอะเลย
โอ๊ยเชี่ย
นกแมวหมา
อะไรอีกอะนกแมวหมา
โอ้หมดเวลา
เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ44ป่ะ
44
เพราะว่านก
ฮะ
โอ๊ย
แมวหมาเมื่อกี้
นับแมวหมานับเสาเมื่อกี้นี้44 43 44อ่ะ
สี่
โอ้โห
ประมาณนี้
ใช่
เกือบเกือบเกือบ
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ยเก่งมาก
กระดาษกับใบปลิวโยนไปเลย
กระดา ษกับใบปลิวเสาอ่ะมีประมาณ3เสา เอาจริงๆต้นไม้อ่ะแยกส่วนได้เลยกิ่งไม้ลำต้นใบไม้ได้หมด
เอาบางทีมันหักมันอะไรมันก็แยกส่วนกันไงเออ
แต่เขาได้ไปจากการขโมยคะแนน4-1อ่ะไปเลยชนะค่ะชนะค่ะ
แต่เรียกว่าสมศักดิ์ศรีนะหมดเมื่อกี้
สมศักดิ์ศรี คุณเป็น top rank
จริงเหรอคะ
ก็ 44 44 43 44ก็
จริง
top rank จาก 45 อ้าวไม่มีจ้า
มีรางวัลไหม
ได้ความภาค
แห้งเลย แห้งเลย
ได้ความภาคภูมิใจกลับไปไง
โอเคโอเค
ว่าหนูได้ ทุ่มเทสรรพกำลังและความอุตสาหะพยายามความ
เออ
โอเคโอเค
สามารถในการตอบ
แต่มีหนึ่งอย่างที่จะให้
คืออะไรคะ
คือ airtime ในการโปรโมทซีรีส์
โอเค
นี
โอเค
่
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
ฝากช่องทางการติดตามละครสลักรักในแสงจันทร์ได้เลยจ้ะ
ละครนะ
ก็ฝากด้วยนะคะละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น
ทางช่องวัน 31 ครับ
เย้
เย้ อ่ะ ฝากด้วยนะคะกับละครเรื่องนี้
รับรองว่าเข้มข้นนุบนิบละมุนนี
เข้มข้นแน่นอนอ่ะ เออมีน้ำตาละมุนนีแล้วมี
เนี่ยจะไปมีน้ำตา
น้ำตา
น้ำตา
ดราม่าซาบซึ้งอ่ะไปฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
แต่ขี้อาย
แต่ขี้อาย
ใช่แต่เป็นคนขี้อาย
เนี่ยเห็นไหมล่ะเขาบอกคุณไม่ใช่คนขี้อายคุณอย่ามาบอกว่าคุณ
เออยืนยันว่าพีคเป็นคนขี้อาย
พี่เป็นคนขี้อาย อ่ะ
Good night Good night
คุณไหนรักนะ
รักนะ
รักนะ
จุ๊บๆ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
นะจ๊ะแล้วก็เก่งมากอ่ะวันนี้ทุกคนเก่งมาก
ๆเออ
และสำหรับ Bill Please ของเราต้องขอลาไปก่อนกับ3นักแสดงสลักรักในแสงจันทร์นะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะทุกคนสวัสดีจ้า
บ๊ายบายครับ